สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็มาดาวน์โหลดที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำจุด ยืนดัน ดี วาย นะครับ ก็ผมจะมาเป็นภาคเอาละกัน อันนี้เราเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะ แต่ผมจะมาพากให้เพื่อนๆละกันว่าต้องยืนจุดไหนประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มลงดันกัน แต่ก่อนจะลงดัน ความพร้อมของเพื่อนๆ เอา buff ให้ครบ เอาอะไรให้ครบตามที่เราสามารถกดได้ ยาเยอะอะไร ตามความสามารถนะครับ เพราะว่า หลายๆอย่างแล้วกัน เราไปเริ่มกันดีกว่า อย่านอกเรื่อง หลังจากที่เราลงดันมาแล้วนะครับ แล้วก็ธรรมดานะครับ ตีประตู เรียกยงเรียกหยวนอะไรของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็วิ่งตามทางไปเลย ก็ผมจะไปยืนที่จุดนี้นะครับ เห็นนะ มันจะมีรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยว เพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ครับ ก็ยืนนี่มุมนี้เลยนะครับ อ่า ยืนใกล้ๆไว้เลย monster จะเข้ามาพอดีนะสำหรับ wave แรกนะครับ ก็ตามนี้เลย ตีตีไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตีไปเรื่อยๆนะครับ กดยงกดยาตามความสามารถของเรานะครับ หรือจะไม่กดก็ได้นะครับ ส่วนการใช้ buff ก็อยู่ที่เรานะ อ่ะผมตีหมดเรียบร้อยนะครับ ผมจะพุ่งไปชนตรงนู้น นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตีต่อ ไอ้ที่เหลือจะตามเรามาเองนะครับ เรื่องการกดยากด buff แต่ละคนแต่ละอาชีพจะแตกต่างกันครับ แต่ สำหรับผมจะประมาณนี้ละกันในการกดนะครับ อย่าลืมนะ การกด buff ทุกอย่างอยู่ที่ความสามารถของตัวละครนะครับ จะไม่กดเหมือนกัน การแปลงออร่าก็จะไม่เหมือนกัน จุดที่สองนะครับสำหรับ wave สองจะยืนที่เสานี่เลยนะครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ รอ monster มาก่อนนะครับ โอเคครับ monster กำลังจะเดินมาแล้ว อ่า โอเค จากที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ monster มาแล้วใช่ไหม เรายืนอยู่ตรงนี้สัก พักหนึ่งนะครับ ยืนยืนยืนตีสักพักหนึ่งเลยนะครับเนี่ยตีตีไป ตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะกระเถิบนิดนึงนะครับ เพื่อให้ monster ที่เหลือเข้ามานะครับ เพราะถ้าเกิด damage เราไม่แรงเราต้องกระเถิบนิดนึงอ่ะเงี้ยจะเข้ามาหมด พอเขาเริ่มเข้ามาหมดใช่ไหม ผมจะไปตีฝั่งเสาฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพุ่งไปชน ที่เสาฟ้าอ่ะประมาณนี้นะครับ พุ่งไปชนปึ้ง เพื่อที่ว่าจะให้ monster ทุกตัวเข้ามาหาเราได้ แล้วก็กลับมาที่เสาแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตี ส่วนมากถ้าทำแบบนี้มันจะไม่เอ็กซ์เดนกับการที่ว่ามอนจะขาดตัวสองตัว อันนี้จะสามารถเก็บได้หมด ก็ตามคลิปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ เก็บหมดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มายืนที่จุดที่สามสำหรับ wave สามนะครับ ผมจะยืนอยู่ข้างๆรูปที่เป็นคล้ายๆหัวใจนะครับ จุดนี้เลยครับ จะยืนประมาณนี้ ตรงๆกันอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ข้างๆจุดหัวใจเลย ยืนยาวๆจนกว่า monster จะมานะครับ อย่างที่บอกนะครับ การใช้ buff แต่ละคนแต่ละอาชีพ หรือแม้แต่อาชีพเดียวกัน ใช้เหมือนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถตัวละครไม่เหมือนกัน คุณต้องปรับเปลี่ยนการใช้ buff เอาเองนะครับ สำหรับจุดนี้วิธีการยืนนะครับ ผมจะยืนตีเรื่อยๆเลยครับ แนะนำว่าให้ฆ่าตัวที่ผมขาวนี่ก่อนนะครับ ถ้าฆ่าผมขาวเสร็จเราจะสามารถตีตัวอ้วนได้นะครับ ผมจะยืนตีแบบนี้นะ ตีไป ตีไป ตีไปเรื่อยๆเลยครับ สักพักผมจะกระเถิบนิดนึงนะครับ อ่า กระเถิบนิดนึง เพื่อที่ว่าให้ monster ทุกตัวเข้ามาหาเรานะครับ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆครับ ถามว่าไม่กระเถิบได้ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะช้างกว่า monster จะเข้ามาเพราะ damage เราช้า พอเราสามารถตีทุกตัวแล้ว เราจะพุ่งไปชนไอ้อ้วนนะครับ อ่า แล้วก็ dash หนึ่งครั้ง เพื่อให้ monster ทุกตัวเข้ามาหาเราทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เช่นเดิมนะครับ การแปลงบงแปลงแบทอย่างสำหรับผมเนี่ย ผมอาจจะเอาออร่าไปใช้กับบอสต่อเลย แต่เพื่อนอาจจะต้องถอนแบท ก็ได้นะครับ หรือจะถอนแบทแล้วไป combo กับบอสก็ได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความสามารถของตัวละครของเรานะ อย่างที่ผมบอก ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับ wave สาม ผมจะไม่ถอนแบทเห็นไหมครับ ผมจะเอาแบทเล่นต่อเพื่อต่อต่อออร่าไปเลยนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ อยู่ที่ความสามารถของตัวละคร ทุกตัวละครความสามารถแตกต่างกัน เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ออร่าเอาเองนะครับจะเปลี่ยนการใช้ buff เอาเองนะครับ แต่จุดยืนจะไม่แตกต่างกัน แบบนี้ก็ตีตามปกติไม่มีอะไรเลยครับ
Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today.
เรียบร้อยครับสำหรับพอบอสตายเสร็จใช่ไหมเราจะกลับไปยืนจุดเดียวกับ wave แรกเลยนะครับ นี่ตรงสามเหลี่ยมที่เดิมเลยครับ ยืนตรงนี้เลยแล้วก็รอ monster วิ่งมาหานะครับ ไม่ต้องขยับเลยสักนิดนึงนะครับ ยืนที่ wave จุดเดียวกับ wave แรกเลยนะครับ
Best of me.
นี่ monster มาแล้วนะครับเราก็อย่างที่บอกครับยืน ยืนจุดเดียวกับ wave แรกครับตีไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับถ้า damage เราไม่สูงจริงเนี่ยเรายืนตีสักพักหนึ่งเนี่ยครับตีตีตีไปใช่ไหมครับ พอ monster เริ่มเข้ามาจนครบนะครับตัวสีแดงนะ อ่าตัวสีแดงเข้ามาครบแล้ว ถ้าอยากกระเถิบนิดนึง monster จะเข้ามาหาเพิ่มแต่ถ้าเกิด damage เราแรงเรายืนเฉยๆเดี๋ยว monster ที่เหลือจะเข้ามาเองนะครับ ส่วนผม น่าจะขยับหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ขยับนะครับก็ยืนนิ่งไปเลยนะครับ monster จะเข้ามาหาเรื่อยๆอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ถ้า damage เราช้าเรากระเถิบนิดนึงจะดึง monster เข้ามาหาได้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมต้องกระเถิบนะไม่นั้นมันตีไม่ทันครับ ส่วน wave ไฟ wave ไฟนี่ ตอบไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ คือ wave ไฟผมจะยืนไม่เหมือนคนอื่นเขาผมอาจจะเดินแบบวนๆหน่อยครับมัน มันคร่าวๆประมาณนี้ละกันสำหรับ wave ไฟผมก็ยังไม่มีจุดที่แบบชัวร์ๆนะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้เอาเลย นี่พอเกิดมาปั๊บผมจะเดินวนนะครับ วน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 เอา พอเกิดปั๊บเราวนกว้างๆแบบนี้เลยครับผมก็จะวนประมาณนี้ monster มันก็จะพอเข้ามาบางรอบก็อาจจะเข้ามาไม่ครบนะครับแต่มันก็แล้วแต่บางรอบ เช่นกันนะครับการใช้ออลงออร่าอย่างที่ผมเคยแจ้งเลยครับ เราจะใช้ได้ไม่เหมือนกันความสามารถตัวละครแตกต่างก็ปรับเปลี่ยนการใช้ออร่าเอานะครับ แต่วิธีการยืนการตีจะแทบไม่ต่างกันครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะตายหมด ก็โดยเฉลี่ยก็เกือบโดนทุกตัว ขาดแค่ตัวหนึ่งที่ไม่ยอมเข้ามานะครับ แต่ก็ยังพอตีโดนอยู่แต่มันตายไม่พร้อมกันก็เลยต้องมีการนั้นกระเถิบกันนิดนึงนะครับเราจะได้เข้ามาหาถ้าเว็บนี้ เป็นไปได้ลองหาจุดยืนที่ดีกว่านี้นะครับผมอาจจะยืนยังได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ ก็เรียบร้อยต่อไปก็เว็บที่หกนะครับ เว็บที่หกผมจะยืนชิดเสาแดงด้านนอกนะครับ เพื่อนๆดูเอานี่ก็จะประมาณนี้ครับ ยืนชิดเสาแดงด้านนอกเลย ก็จะยืนตรงนี้นิ่งเลยนะครับนิ่งแบบนิ่งไปเลย หรือจะมีวิธีหนึ่งคือ ยืนตีสักพักแล้วก็เถิบก็ได้นะครับเพื่อที่ให้ monster รอบข้างเข้ามาหาเราได้อีกนะครับก็เดี๋ยวดูตามคลิปนะครับว่าผมจะยืนประมาณไหน ถ้าอยู่กับที่ monster จะไม่ตีเสาเลยแต่ถ้าเกิดกระเถิบมีสิทธิ์ที่ monster จะตีเสาบ้างนะครับแต่สามารถเก็บ monster ได้เยอะขึ้นนะครับ ผมยืนที่ที่เสาเลยนะครับ เรื่องกงเรื่องเกตก็กดตามความสามารถของคุณนะครับ ว่าจะกดกันขนาดไหนนะครับ buff เบิร์ฟก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ใช้ตามความสามารถของตัวละครเรานะครับ นะผมกระเถิบนิดนึงอ่าเพื่อให้ monster เข้ามาเพิ่มเห็นไหมครับกระเถิบกระเถิบให้เขาเข้ามา แต่เสาจะเลื่อนลดนะครับสังเกตดีๆ กระเถิบนะกระเถิบนิดนึงเพื่อให้ดึง monster เข้ามานะครับ โชคดีรอบนี้เสาไม่ลดเลยครับ เพราะการที่เรากระเถิบบางที monster จะเพี้ยนไปตีเสาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้ายืนจุดเดียวสบายๆครับ monster จะไม่ค่อยตีเสาเลยจะตีแต่เราเท่านั้นแต่อาจจะเก็บ monster ได้น้อยหน่อยนะครับ โอ้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นที่ wave บอสกันนะครับ บอส wave หกผมไม่น่าจะมีอะไรฮะทุกอย่างอยู่ที่ความสามารถของตัวละครนะครับกดเรากดได้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็ เอาเป็นแนวทางได้ครับสำหรับตัวผมนะก็จะประมาณนี้ เราก็เตรียมความพร้อมของเรานะครับกดยากงยาเกตของผมเหมือนเดิมปกตินะครับ บอสเกิดแล้วนะครับ ก็แปลงร่างนะปกติอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นไปได้เลือกลากตัวไฟนี้ออกมาด้วยนะครับเราจะใช้ อ่าปีกแดงได้ขี้โกงหน่อยนะครับวิธีที่ตัวไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิด buff แดงนะครับแล้วเราจะสามารถอยู่กับ buff แดงได้นานพักๆเลย ผมกด buff ทุกอย่างนะครับอ่าที่หัวตัวไฟเปิด buff แดงเราจะสามารถตี วิธีบักโกงได้อย่างหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดมันลากไม่ได้ก็ตีที่ตัวบอสปกติไปเลยก็ได้นะครับอย่างที่บอก ตามความสามารถของเราครับผม ดูเป็นแนวทางได้นะครับแต่ว่าใช้ buff อาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ตีวนไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับเว็บต่อไปนะครับผมแนะนำให้เพื่อนยืนออกมานอกวงนะครับที่เป็นวงกลมๆใหญ่ๆนะครับจะได้ไม่โดน skill นะแต่ถ้ายืนได้ก็ยืนแบบผมเลยแล้วก็รอตี monster ที่จะเกิดครับเราจะตีที่เสาแดงก่อนหนึ่งครั้งแล้วค่อยวิ่งไปตีที่เสาฟ้าจนกว่าเขาจะตายนะครับก็จะประมาณนี้หรือถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับ ยากงยาเกะก็กดตามความสามารถของเรานะครับ ยาองยาแอมยาคีอะไรตามความสามารถของเราทั้งทุกอย่างนะครับ ที่เราจะกดได้ ก็จะตี ฝั่งเสาแดงหนึ่งครั้ง แล้วก็พยายามฆ่าตัวนี้ให้ทันนะครับ เช่นเดิมครับ พอเราฆ่าตัวนี้เสร็จเรากลับไปยืนตรงที่เดียวกับจุดหนึ่งเว็บหนึ่งเลยนะครับ ตีสองตัวนี้เพื่อให้มันตามเรามานะครับยืนที่เดียวกับเว็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ยืนตี monster ไปสักพัก ตรงนี้ระวังโดน stun นะครับ ถ้า เป็นไปได้ใช้ฟาท่านจากการ stun ได้หนึ่งอย่างนะครับ หรืออาจจะใช้ buff ฟ้าเพื่อการ stun ส่วนตรงนี้ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีตีตีจนกว่า ตัวนกจะเข้ามาหมด เราก็เถิบไปทางขวานิดนึงนะครับ กระเถิบไปทางขวานิดนึง แล้วก็ยืนสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมครับ อ่า เราก็จะสามารถตีได้ครบแทบทุกตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธียืนของผมนะครับ ผมก็จะทำประมาณนี้ ก็จะสามารถเก็บได้ หมดในระดับหนึ่งก็แทบจะโดนทุกตัวเห็นไหมครับ บางทีอาจจะมีไม่โดนบ้างอยู่ที่มุมของการตีนะครับ ประมาณนี้ ก็ตีวนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเก็บไม่เกลี้ยง เพราะว่า monster เขามีกระจายกระจายกันบ้างนะครับ ก็ ถ้ามี damage ที่แรงก็สบายครับ แต่ผมอาจจะ damage ไม่ไม่ได้จ๋ามากนะครับ สำหรับ wave สุดท้ายนะครับสำหรับผมที่มาได้แค่ wave นี้นะครับ wave ที่แปดใช่ไหมครับ ผมก็จะยืนตรงกลางนะครับ กลางระหว่างสองเสานะครับ เสาใหญ่กับเสาแดงตรงกลางเลยครับ แล้ว monster มันจะเข้ามาหาเราได้พอดีนะครับ ตัวตรงนี้จะโดนเสาอยู่นิดหน่อยครับ monster จะตีเสาเราแค่นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูตามคลิปได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ความสามารถของเราตามตัวละครนะครับ ผมเปิดสองออร่าเลยครับ เพื่อที่ว่าจะทำ damage แรงๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน เช่นเดียวกับ wave เจ็ดเมื่อกี้ผมก็สองออร่าไปเลยนะครับ ไม่นั้น damage ไม่ทันแน่ เราคลิกที่ตัวขวานะครับ แล้วก็เข้าไปตีเลย สังเกตที่เสาครับ เสาเราจะลดไปประมาณแค่นิดเดียว อ่า ลดไม่ได้เยอะมากครับ เปิด buff แดงเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตัวขวาจะตีแล้วเลือดไม่ลดนะครับ พอเลือดไม่ลดเราจะสามารถใช้ buff แดงโกงได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งสิบวิสิบห้าวิอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ความสามารถในการกด buff อยู่ที่ตัวละครเรานะครับ กดได้ไม่เหมือนกัน แต่ยืนเหมือนกันแน่ๆครับ การยืน ประมาณนี้ ถ้าเราอยากตีสักพักนะครับ คุณสังเกตเวลาที่นับถอยหลังครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เหลือ ยี่สิบเจ็ด วินะ ให้กด buff ปีกฟ้า คุณจะสามารถต้านสถานะของบอสที่จะทำให้เรา stun ได้นะ หรือจะใช้ buff ฟ้าของอาชีพของตัวเอง เพื่อต้านสถานะก็ได้ตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับผม
I'm just fucking lit, man. I'm just fucking lit. Drink a bottle of this shit, man. Bottle up this shit. I'm about to write a hit, man. About to write a hit. No, I'm never gonna quit, man. Never gonna quit. I just took another hit, man. Took another hit. I'm about to lose my shit, man. About to lose my shit. Does she have a fucking wristband?
ก็ออกดัน วิธีเก็บเกรดผมก็ไปลงดันที่ห้าสิบห้านะครับ วิธีการเก็บเกรดผมไม่ต้องเสียเวลา คือดันห้าสิบห้าไม่ได้เงินหรอกแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องกดเกรดประหยัดค่าเกรดได้เยอะแต่ลงไปอาจจะไม่ได้ค่าอะไรคืนกลับมาก็ยังโอเคกว่า ที่เรามานั่งกดเกรดเพียวๆอะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันวิธีการรีเกรดของผมนะครับแล้วก็วนกลับไปลงใหม่ก็จะมีเท่านี้สำหรับ การฟาร์มดัน ดี วาย ของผมนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ยังไม่ลืมกันและยัง ทักกันมาให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ ก็ผมจะทำตามความสามารถที่ทำได้แล้วกันก็ น่าจะมีเท่านี้ส่วนวิธีวนเกตนี่ผมได้จากเพื่อนๆใน stream ที่แนะนำกันมานะครับก็ บ๊ายบายและขอบคุณอีกทีนะครับสวัสดีครับผม